พาเที่ยวงาน thaifexanugaasia 2025 นะ เป็นงานอาหารที่ใหญ่ที่สุดที่หลายคนรอคอย งานจัดที่ Impact เมืองทองธานีตั้งแต่ 27-31 พฤษภาใครที่จะมาเที่ยวงานและซื้อของกลับบ้านในราคาที่ถูกแนะนำให้มาวันที่ 31 นะพี่จิตรเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ เดินสกายวอล์กมาเข้าฮอ12 ก่อนเลยลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เดินเข้ามา บูธปริ้นสแน็คนะที่พี่จิตรเคยรีวิวกุ้ยช่ายทอดอบกรอบ เป็นกุ้ยช่ายทอดอบกรอบที่อร่อยกินเพลินมากตอนนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่มีให้เลือก 2 รสชาตินะ original กับ spicy นะมีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ผลิตภัณฑ์ของปริ้นสแน็คเนี่ยเขาไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะและที่สำคัญเขาใช้น้ำมันรำข้าวในการทอดอย่างผลิตภัณฑ์คางกุ้งทอดอบกรอบเนี่ยก็ส่งออกไปต่างประเทศเยอะมากเลยทุกคนมีให้เลือกถึง 4 รสชาติ original ต้มยำไข่เค็มซอสศรีราชา มีน้ำพริกคางกุ้งแล้วก็คางกุ้งกรอบโรยข้าวด้วยนะในงานยังมีผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มถึง 3,100 ร้านเลยนะจาก 50 ประเทศทั่วโลกอีกบูธที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะบูธโทกาจินะมีเมนูใหม่มาให้ทุกคนได้ลองชิมด้วยโทกาจิชื่อนี้คุ้นหูใช่ไหมเป็นแบรนด์ขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นที่มีขนมหวานให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่แล้วก็ไดฟุกุในงานเขามีผลิตภัณฑ์ที่ขายดีในเซเว่นมาออกบูธให้ลองชิมด้วยนะและยังมีเมนูใหม่มาให้ทุกคนได้ลองชิมไม่ว่าจะเป็นพุดดิ้งลิ้นจี่สตรอเบอรี่หรือว่าเค้กชูครีมพุดดิ้งเขายังไม่มีวางจำหน่ายที่ไหนนะได้ชิมภายในงานด้วยทุกคนบอกเลยว่ารสชาติดีมากตัวลิ้นจี่พี่จิตรชอบและยังได้ชิมเค้กเมนูใหม่ที่เตรียมวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยอะทุกคนใครที่ชอบกินขนมมาเที่ยวงานต้องแวะบูธนี้เลยนะพี่จิตรแนะนำนะใครที่อยากซื้อของกลับบ้านในราคาพิเศษแนะนำให้มาวันที่ 31 พฤษภาใครที่ไม่ได้มาเที่ยวงานก็หาซื้อขนมของโทกาจิได้ในเซเว่นทุกสาขาเลยบะหมี่มาเฟียก็มาออกรสชาติใหม่ด้วยพี่จิตรแอบลองชิมแล้วทุกคนอร่อยใครอยากลองชิมรสชาติใหม่ให้มาเที่ยวงานนี้ที่บูธจอริแบร์เขามีจอริแบร์มะม่วงน้ำปลาหวานให้ลองชิมด้วยบอกเลยว่าใครที่หาไม่ได้ต้องมาลองชิมในงานนี้เลยก็แอบแวะบูธโกแก่นะชิมนมถั่วทุกคนรสชาติเหมือนกินถั่วที่เรากินประจำเลยอะจะมาเที่ยวงานไทเฟกพี่จิตรแนะนำให้มารถสาธารณะนะ